อนโดนอุ้มย้ายไปที่บำบัด
ครับ ไปอยู่แดนความมั่นคงสูงระดับขาใหญ่อยู่นั่นหมดมีกล้องมีอะไรโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่มีใช้เป็นแดนความมั่นคงสูงไปอยู่นั่นก็อันนี้ลำบากจริงต้องใส่ชุดลูกวัวด้วยใช่ไหมปกติเราอยู่ในเรือนจำจะใส่ชุดไปเวทธรรมดาเสื้อผ้า
อืม อืม อ่าใส่เสื้อผ้าธรรมดาได้อะไรได้
นี่ไปใส่ลูกวัวไปอยู่ได้สามสี่เดือนแล้วก็หาทางให้ญาติผู้ใหญ่วิ่งกลับไปมาก็วิ่งกลับไปบางขวางได้อยู่บำบัดได้มาสี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนนะ
แล้วกลับไปบางขวาง
กลับไปอีกรอบนึงนะครับเอาละฮะ
ครับ กลับไปทีนี้ก็ตอนนั้นโทษตลอดอยู่ใช่ไหมเลยคดีมาก็ขอฟังคำพิพากษา
อ่าก็คือว่ากลับมาบางขวางรอบนี้ปุ๊บสักพักนึงก็ออกไปฟังคำพิพากษาคดีที่สองเป็นคดี
ครับ ครับ อุ้มฆ่า
อุ้มฆ่าอ่าทีนี้เป็นไงฮะพอออกไป
ก็ทีนี้ก็จากอยู่ตลอดเราไม่ได้ใส่ตัวแล้วใช่ไหม
ครับ
กลับมานี่ก็ตีตัวนอกยาวเลยตีขึ้นมาอีกคดีนึงมาหาร
ออกไปรอบนี้
ครับ
ตัดสินประหารชีวิตโอ้โหนี่นะตอนนี้เท่ากับมีหนึ่งตลอดกับหนึ่ง
ประหารชีวิต